อ่ะก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันกับในส่วนของหน้าโปรไฟล์ใน TikTok กันเนาะผมจะมาแจกวิธีการนะครับผมสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์ TikTok กันด้วยเนาะสำหรับใครที่ผมที่เข้ารับชมกันแล้วก็มาทำตามผมกันได้ไปไปง่ายกันได้เลยอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช กันนะครับผมผมจะมีลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วในส่วนของคลิปวิดีโอหรือในคลิปชั่นนะผมก็สามารถได้กดเข้ามาใช้งานกันได้ไปไปง่ายนะผมโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ค้นหายุ่งยากกันได้เลยเนาะ อ่ะได้เข้ามากันแล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์นะผมเราก็สามารถที่จะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้นะครับผมหากว่าไม่มีบัญชีในการใช้งาน ได้กดเข้ามากันแล้วนะครับผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเรานะผมสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้เนาะและในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้นะผมสามารถที่จะกรอกรหัสผ่านกรอกชื่อกรอกอะไรกันไปได้เลยนะผมเพื่อที่จะทำการสมัครกันเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงหรือว่านามสกุลกันจริงๆนะครับผมก็สามารถที่จะกรอกสมัครกันไปได้ หรือหากใครนะผมที่มีอีเมลและอยากจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะกดที่ตรงด้านล่างนี้ แล้วก็ทำการสมัครผ่านกันไปได้แบบง่ายกันได้เลยเนาะหรือใครนะผมมีบัญชีกันอยู่แล้ว อยากที่จะกดลงชื่อใช้งานก็สามารถที่จะกดกันไปได้เลย อ่าแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช กันเนาะในตัวของเว็บไซต์นะผมหน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้เรานะผมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันไปได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะผมให้กับเราสามารถที่จะมาไปใช้งานในตรงด้านนี้กันเนาะและสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินตรงด้านนี้นะครับผมก็ต้องไปเติมเงินก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพากันไปดูในช่องทางการเติมเงินเนาะเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนในการทำกันก่อนแล้วกันนะครับผมให้คนดูได้ตัดสินใจแล้วผมดูขั้นตอนกันไปก่อนแล้วค่อยไปเติมเงินกันก็ได้เนาะจะด้านการเติมเงินก็อยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ก่อนอื่นเลยนะผมเรามาสอนขั้นตอนการการการทำกันก่อนนะครับผมพูดกระตุกแล้วเนาะ ขั้นตอนในวันนี้ผมเป็นการเพิ่มยอดผู้ติดตามในตัว TikTok นะทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ตัวของแพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนแล้วผมที่ในส่วนด้านเว็บทีนี้ก็มาเลือกที่ตัวของหมวดหมู่ก็คือการเพิ่มในส่วนยอดผู้ติดตามก็จะอยู่ตรงนี้ให้ได้กดคลิกเข้าไปเลย และพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับผมผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้ได้กดคลิกเข้าไป แต่พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เรานะผมได้กดย้อนกลับมากันนะผมที่ส่งโปรไฟล์ TikTok ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok กลับมาได้แล้วนะครับผมทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางกันไปเลย และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนนะครับผมที่ต้องการจะทำการเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แล้วตามที่ต้องการทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะครับผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เลย และแถมในคำสั่งซื้อผมสามารถที่จะเช็คดูออเดอร์กันได้ด้วยหากได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้ เพื่อที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้นะครับผมว่ามีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องอะไรยังไงไหมหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์จะราบรื่นหรือว่าขึ้นมาสถานะขึ้นมาว่ายังไงผมก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เนาะอย่างในตัวออเดอร์ของผมนะครับผมที่สั่งซื้อกันไปพร้อมกับท่านผู้ชมเมื่อกี้เขาแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการ แล้วก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะครับผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะก็ดูกันไปก่อนได้เลย หรือสำหรับใครที่อาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วมีคำว่ายกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องตัวออเดอร์อาจจะล่าช้าหรือว่ามีการขัดข้องปัญหายังไง สามารถที่จะกดย้อนกลับไปที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมเพื่อที่จะเข้ามานะผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับเรานะผมหรือว่าคนดูเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็เลือกช่องทางให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆนะครับผมเขาจะมีสองช่องทางกันแบบนี้เลยจะเป็นช่องทางในส่วนของตัวช่วยเหลือหรือจะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เนาะอย่างในส่วนของช่องทางตัวช่วยเหลือนะผมจะเป็นช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามานะผมเพื่อเลือกหัวข้อแล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรต่างๆเพื่อแจ้งปัญหาแอดมินผ่านเว็บไซต์โดยตรงหรือจะเป็นช่องทาง ไลน์นะผมที่สามารถไป add ไลน์นะครับผมแล้วก็ไปสามารถติดต่อสอบถามคุยกับแอดมินแบบเรียลไทม์กันได้เลยนะครับผมในส่วนของช่องทาง ไลน์เนาะหากว่าเรามี ไลน์แล้วสะดวกที่จะไปติดต่ออ่ะหรือใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงหรือว่าสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะผมแล้วก็ยังไม่ทันได้เข้าทำตามนะผมก็อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้และไม่มียอดเงินนะครับผมสามารถที่จะกดเข้าไปที่หน้าต่างของการเติมเงินกันก่อนได้เนาะแล้วก็เข้ามาเติมเงินกันนะผมเพื่อจะได้ไปใช้งานในส่วนขั้นตอนที่ผมได้บอกกันตั้งแต่แรกกันได้เลยหน้าต่างของการเติมเงินนะผมก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อได้ทำการเติมเงินกันได้เนาะเขาจะมีช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยอยู่ห้าช่องทางหากเรารู้จักและก็สะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะเข้ามานะครับผมแล้วก็ทำการเลือกเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะผมอยู่ห้าช่องทางกันเลยหากเรารู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกช่องทางกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมอยู่ห้าช่องทางจะอ่างเปา wallet คริปโตนะครับผมหรือจะชิลเพย์หรือโอนเงินแบบในสลิปหรือจะเป็นสแกนธนาคารนะผมก็สามารถที่จะเลือกกันได้เนาะอ่ะก็มีหลากหลายประมาณนี้เลยนะครับผมเว็บไซต์ก็ใช้งานในการเติมเงินกันได้ประมาณนี้เลยหรือใครนะผมที่สั่งซื้อตามผมกันไปแล้วนะผมหรือว่าเข้ามาใช้งานทำตามกันตั้งแต่ทีแรกแล้วอยากจะย้อนกลับไปดูที่ส่งโปรไฟล์ TikTok กันเองแล้วนะผมว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามจะขึ้นมาหรือยังสามารถที่จะกดกลับมาแล้วก็มารีดูกันได้ผมว่ายอดผู้ติดตามจะขึ้นถึงไหนกันแล้วเนาะเอ่อก็อย่างของเดิมโปรไฟล์นี้นะผมขอใช้ไปที่สิบเอ็ดเนาะของเดิมแล้วผมก็จะลองรีดูนะครับผมว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่าก็เหมือนกับทางเว็บไซต์ได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราแล้วผมขึ้นมาเป็นยี่สิบหกแล้วแล้วผมก็จากเมื่อกี้มาอยู่ที่สิบเอ็ดเนาะเราก็ไม่ต้องรีบหรือว่าตกใจร้อนไปนะครับผมเพราะว่าบางทีในตัวเว็บไซต์เขาอาจจะค่อยๆดำเนินการขึ้นมาให้กับเราโดยขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบหรือว่าบางทีอาจจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วเราก็แค่นั่งรอกันไปนะผมหรือว่าบางทีอาจจะไม่ขึ้นเลยเนาะอาจจะต้องรอกันไปก่อนสักพักหนึ่งนะผมเราค่อยๆอาจจะขึ้นมาให้กับเราทีเดียวจะขึ้นแบบไหนก็ค่อยรอกันไปก่อนได้เลยอย่างผมก็น่าจะขึ้นมาแบบจำนวนเอจำนวนหนึ่งก่อนนะผมเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบเนาะเราก็ค่อยรอกันไปก่อนได้เนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจากยี่สิบหกเป็นยี่สิบแปดแล้วผมก็รอกันไปก่อนได้เลยอ่ะในระหว่างนี้ผมที่กำลังรอกันอยู่เนาะเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันแล้วเกิดสนใจหัวข้ออื่นๆมากมายในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปรับชมกันได้และผมมีหัวข้อหมวดหมู่มากมายได้ให้เราเราได้สามารถที่จะเข้าไปเลือกและใช้งานกันได้มากมายแบบนี้กันเลยเนาะหากว่าท่านผู้ชมได้เข้ามากันแล้วสนใจแถมยังมีช่องทางในการแนะนำเพื่อนอยู่ที่ตรงด้านนี้กันด้วยนะผมเผื่อว่าท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามาใช้งานกันแล้วสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ผมเขาจะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยให้เราได้สามารถที่ได้กดคัดลอกเพื่อได้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำกันไปได้เนาะ อ่ะนะครับผมในการใช้งานเว็บไซต์ก็มีประมาณนี้หัวข้อประมาณนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับผมผมแค่ลองพากลับไปดูเล่นๆฆ่าเวลารอนะครับผมก็แต่จะได้รอยอดผู้ติดตามด้วยนะว่าจะขึ้นถึงไหนก็รีบตัดคลิปมากันหน่อยนะครับผมเมื่อกี้ที่ผมพาคุณผู้ดูนะครับผมไปดูในส่วนเว็บไซต์เล่นๆมาเนาะแล้วก็ตอนนี้นะผมหลังจากที่เราได้ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ TikTok ของเรา ก็ได้กำลังทำการเพิ่มมาเป็น หกสิบ เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมไปอยู่ที่ สิบเอ็ด กันเลย แต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบ กันแล้วเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรกันเลยด้วยนะผมหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้ว เกิดสนใจก็สามารถที่จะมารับชมแล้วก็ทำตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะผมกับในตรงเว็บไซต์เนาะผมก็มีลิงก์ไว้ให้ด้วยนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันได้ง่ายๆเลยอ่ะแล้วในวันนี้นะครับผมก็ผู้ติดตามขึ้นมาตั้งขนาดนี้กันแล้วนะผมผมก็ไม่รู้จะพูดมากแล้วเนาะหากใครที่สนใจก็เข้ามาทำตามกันได้ หรือใครที่ดูจนจบถึงตอนนี้ทำตามกันไปแล้วก็สำหรับในวันนี้นะผมก็ขอบคุณมากๆนะผมที่เข้ามารับชมเนาะในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ